สัมภาษณ์งานรอบสองจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แน่นอนเลยว่าอันแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องไปทบทวนคำถามในรอบแรกนะคะ คือลองเอาไปนึกดูว่าเราเจอคำถามอะไรมาบ้าง เอาคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาทบทวนดู ว่าเราตอบได้ดีแล้วหรือยัง มันยังมีจุดไหนที่เราสามารถปรับปรุงคำตอบให้มันดูโดดเด่นได้มากขึ้นอีก ต่อมาก็ศึกษาในเรื่องของตัวบริษัทแล้วก็ตัวตำแหน่งงานเนี่ยเพิ่มเติมดูเพิ่มเติมนะคะว่าวัฒนธรรมองค์กรของเขามันเป็นยังไงบ้างนะคะ วิธีการทำงานของเขาอะไรแบบเนี้ยไปลองดูเว็บไซต์ซิว่าข่าวสารล่าสุดของบริษัทเนี่ยมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งงาน ถ้าเรารู้สึกยังมีความไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรืออาจจะถามจากคนที่มีประสบการณ์ทำงานในตำแหน่งนั้นมาก่อนก็ได้ค่ะ ต่อมาคือเตรียมตัวที่จะเจอกับคำถามที่เจาะลึกมากยิ่งขึ้น อย่างในคำถามสัมภาษณ์งานรอบแรกเนี่ยเราอาจจะเจอชุดคำถามทั่วไปเรื่องแนะนำตัวเรื่องคำถามจุดอ่อนจุดแข็งใช่ไหมแต่พอมารอบสองอาจจะเจอคำถามที่มันเป็นเชิงเทคนิคมากขึ้น และสุดท้ายเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวก็คือจะเจอคำถามที่วัดในเรื่องของทัศนคติมากขึ้นค่ะ เช่น ถ้าเลือกได้อยากจะเป็นสัตว์อะไร อะไรพวกอย่างเงี้ย ลองไปหาชุดคำถามพวกนี้ดูนะ คือมันมีเยอะมาก และนี่แหละคือการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานรอบสอง ขอตัวก่อนนะคะ ฝนตกแล้วจะต้องไปปิดหน้าต่าง